สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เปรมด้วยนะคะ วันนี้นะคะเช่นเคยนะคะ อยู่กับทรายที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะคลอง2ธัญบุรีของเรานั่นเองนะจ๊ะ วันนี้นะคะมาส่งมอบรถ Suzuki Ertiga นะคะ เดี๋ยวคุยกับคุณเปรมนิดนึงนะคะว่าวันนี้เนี่ยได้รับโปรโมชั่นอะไรกลับบ้านคะคุณเปรม
วันนี้ก็ได้รับเงิน
เงินสด 20,000
20,000 ใช่ครับกลับบ้านด้วยครับหลังจากอนุมัติเรียบร้อยแล้วใช่ครับ
รับ ได้เงินสดกลับบ้านนะคะ 20,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็เคสนี้เนี่ยคุณเปรมเป็นข้าราชการเนาะอนุมัติเสาร์อาทิตย์ด้วย มายื่นไว้วันเสาร์เนาะ
ใช่ครับยื่นวันเดียวอีกวันหนึ่งรู้ผลแล้ว
อีกวันหนึ่งรู้ผลเลยค่ะ มารับรถเลยส่งมอบวันนี้วันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ของที่โชว์รูมเราเนี่ยที่โฆษณาไว้เนี่ยก็คือ มีรับประกันได้โปร 20,000 จองจัดฟรีได้ครบถ้วนเลยไหมคะ
ได้ครบทุกขั้นตอนครับ
โอ้ น่ารักมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะกำลังลังเลใจอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราจะมาตัดสินใจซื้อรถที่โชว์รูมนี้ดีไหมนะคะ จากเสียงผู้ใช้งานจริงเลยค่ะ ได้ทุกขั้นตอนครบถ้วนนะคะ จองจัดไฟแนนซ์ฟรีค่ะ รับเงินกลับบ้านอีก 20,000 บาทนะคะ เอกสารไวมากไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่เปรมฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็กำลังตัดสินใจว่าแบบเอ้ยจะโดนหลอกหรือเปล่ามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากเสียงผู้ใช้งานจริงให้นิดนึงค่ะ
ก็ให้ตัดสินใจมาเลยครับเพราะว่าได้จริงครับผม แล้วก็ไม่หลอกแน่นอนครับ
ไม่มีหลอกนะคะ สัญญาทุกอย่างระบุชัดเจนครบถ้วนในสัญญาซื้อขายเลยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวทรายกับคุณเปรมขอตัวส่งมอบเรื่องเอกสารเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ พิมพ์เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงทรายขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ